เสียงกลองและเสียงฆ้องดังสนั่นขบวนแห่อัญเชิญเจ้าแม่กวนอิมเคลื่อนผ่านถนนแคบของวัดสะพานพังผู้คนสองข้างทางต่างยกมือไหว้และตะโกนสาธุแต่แล้ว กล้องวงจรปิดของวัดจับภาพบางอย่างที่ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นแรงสิ่งนั้น ไม่ใช่ใครหรืออะไรที่คุ้นตามันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ก็แววตาของมันกลับเต็มไปด้วยความลึกลับ และบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณอยากให้ฉันต่อจากจุดนี้ไหม เสียงของขบวนแห่ยังคงดังต่อเนื่องไปตามถนนแคบๆของวัดสะพานพังดอกไม้และธูปหอมลอยละล่องอยู่ในอากาศขณะที่พระ และผู้เข้าร่วมแห่กำลังสวดมนต์สายตาของหลายคนก็เริ่มจับจ้องไปที่กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่บนเสาใกล้กับทางเข้าวัด ภาพจากกล้องเผยให้เห็นเงาดำบางอย่างเคลื่อนผ่านข้างๆขบวนแต่แปลกกว่าคือมันไม่ได้เดินหรือวิ่งเหมือนคนทั่วไปเงานั้นลอยขึ้นเหนือพื้นดินเล็กน้อยแล้วหมุนรอบๆพระพุทธรูปและองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานอยู่ ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาๆบางคนพากันอุทานนั่นคืออะไร บางคนก้มกราบเจ้าแม่กวนอิมด้วยความหวาดกลัวผสมความเคารพแต่กล้องก็ยังบันทึกสิ่งที่เหนือความเข้าใจ เงานั้นเคลื่อนไหวไปตามจังหวะดนตรีในขบวนเหมือนมัน เข้าร่วมพิธีด้วยตัวเองมันไม่ได้ทำร้ายใครหรือขัดขวางขบวนแต่มันดูมีพลังบางอย่างแผ่ซ่านออกมาจากเงานั้นราวกับกำลังสื่อสารบางสิ่งกับทุกคน เด็กคนหนึ่งในขบวนชี้ไปที่เงานั้นตาโตพูดเสียงสั่นว่านั่นเหมือนคนแต่ก็ไม่ใช่คน คนรอบข้างเริ่มถอยออกเล็กน้อยแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังคงเดินตามขบวนด้วยความกล้าผ้าสีทองและธูปแดงสะท้อนแสงไฟยามเย็นทำให้เงานั้นดูเหมือนลอยอยู่ในเปลวแสงที่เปลี่ยนสีตลอดเวลา พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งยกมือขึ้นสวดมนต์เสียงดังความเงียบสงัดเกิดขึ้นชั่วครู่ทุกคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศเงานั้นหยุดเคลื่อนไหวเหมือนรอฟังคำสวดเสียงสวดมนต์ยิ่งเข้มขลังมากขึ้นและในขณะที่กล้องวงจรปิดจับภาพเงานั้นเริ่มส่งประกายแสงสีขาวอ่อนออกมาเป็นเหมือนการตอบสนองต่อความศรัทธาของผู้คนทุกสายตาต่างไม่กล้าเบนไปไหน บางคนเริ่มบอกว่าพวกเขาเห็นรูปหน้าเจ้าแม่กวนอิมสะท้อนอยู่บนเงานั้นเหมือนกับมันเป็นสัญญาณบางอย่างที่วัดกำลังถูกเลือกให้เป็นสถานที่พิเศษเหตุการณ์นี้เริ่มกลายเป็นเรื่องเล่าที่ผู้คนพูดกันด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจใครจะเชื่อว่ากล้องวงจรปิดธรรมดาจะบันทึกสิ่งลี้ลับเช่นนี้ได้ คุณอยากให้ฉันต่อแบบยาวกว่านี้ให้มันพัฒนาไปจนถึงความลึกลับสุดขีดไหม ขณะที่ค่ำคืนเริ่มคลืบคลานเข้ามาในวัดสะพานพังแสงไฟจากโคมและตะเกียงตามข้างทางส่องประกายสะท้อนบนธูปที่ลอยอยู่กลางอากาศทำให้เงาดำที่กล้องวงจรปิดจับได้ดูเด่นชัดขึ้นเงานั้นไม่ได้หยุดนิ่งมันเริ่มเคลื่อนไหวไปรอบๆขบวนอย่างเป็นจังหวะราวกับมันมีความตั้งใจบางอย่างผู้คนในขบวนเริ่มสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้เพียงลอยไปมาแต่ยังทำให้สิ่งของรอบตัวมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยดอกไม้ที่โปรยลงมาพลิ้วไปตามสายลมเหมือนถูกดึงโดยแรงบางอย่างเสียงฆ้องและกลองก็มีจังหวะผิดเพี้ยนเหมือนมีใครสอดแทรกโน้ตลึกลับเข้าไป พระบางรูปที่อยู่ใกล้กับศาลเจ้าแม่กวนอิมรีบยกมือขึ้นสวดมนต์อย่างต่อเนื่องใบหน้าของท่านดูตึงเครียดแต่บางครั้งก็เผยรอยยิ้มบางเบาเหมือนกำลังเข้าใจอะไรบางอย่างที่ผู้คนทั่วไปมองไม่เห็นในขณะเดียวกันเด็กและวัยรุ่นบางคนที่มาร่วมขบวนต่างก็เริ่มกระซิบกระซาบถึงความรู้สึกแปลกๆในร่างกายราวกับมีแรงบางอย่างที่มองไม่เห็นสัมผัสพวกเขาเสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้กล้องวงจรปิดจับภาพเงาดำนั้นใกล้ขึ้น เงานั้นปรากฏชัดเจนขึ้นราวกับมีรูปร่างเป็นผู้หญิงสูงโปร่งสวมชุดยาวสีขาวมุกใบหน้าเรียวและแววตาเหมือนสะท้อนแสงจันทร์เงานั้นไม่พูดอะไรแต่การเคลื่อนไหวของมันกลับส่งพลังบางอย่างออกมาที่ทำให้ขบวนแห่ทั้งขบวนรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นแสงสีขาวอ่อนจากเงาเริ่มสาดไปทั่วบริเวณวัดผู้คนหลายคนก้มลงกราบลงกับพื้นด้วยความเคารพ และความหวาดกลัวร่างของเงาดำเริ่มลอยสูงขึ้น และเหมือนกับว่าโลกทั้งโลกหยุดหมุนชั่วขณะทุกเสียงของขบวนแห่เสียงนกร้องเสียงลมพัดถูกกลืนหายไปกับความเงียบอันลึกลับนั้น บางคนอ้างว่าเห็นประกายแสงนั้นเปลี่ยนเป็นภาพเหมือนเจ้าแม่กวนอิมกำลังยิ้ม และโบกมือให้พวกเขามีทั้งผู้เฒ่า และเด็กเล็กต่างยืนตะลึงด้วยความรู้สึกปนกันระหว่างศรัทธา และความหวาดหวั่นในเวลาเดียวกันเงานั้นก็เริ่มหมุนวนรอบองค์เจ้าแม่กวนอิมอย่างช้าๆราวกับกำลังปกป้อง ขบวนแห่จากอะไรบางอย่าง แล้วก็เกิดเสียงลึกลับคล้ายเสียงกระซิบเบาๆมาจากทุกทิศทางพวกเขาได้ยินคำพูดบางคำที่ไม่สามารถเข้าใจได้ชัดเจน แต่กลับทำให้หัวใจเต้นแรง และขนลุกไปทั้งตัว จงจำไว้ขบวนนี้สำคัญ เสียงนั้นเลือนหายไปพร้อมกับลมเย็นที่พัดเข้ามาอย่างรวดเร็ว เด็กบางคนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว แต่ก็มีอีกหลายคนที่รู้สึกเหมือนหัวใจเต็มไปด้วยพลัง และความสงบที่อธิบายไม่ได้พระบางรูปเริ่มเปลี่ยนแนวทางการสวดมนต์ใช้น้ำมันหอมเจิมที่เตรียมไว้แต่ตามโคม และธูปเสียงสวดมนต์กลับเต็มไปด้วยพลังที่เข้มข้นกว่าที่เคยเป็นมา เสียงนั้นเหมือนตอบสนองต่อสิ่งที่เงาลึกลับพยายามสื่อ กล้องวงจรปิดยังคงบันทึกภาพตลอดเวลาเงานั้นลอยขึ้นสูงจนเกือบชนกับยอดเจดีย์ความสว่างจากตัวเงาเริ่มสว่างจ้าเหมือนดวงดาวที่รวมตัวกันในท้องฟ้าเสียงหัวใจของทุกคนในวัดดังพร้อมกัน และภาพสุดท้ายที่กล้องจับได้ก่อนที่จะเกิดความมืดสนิทคือเงานั้นหันหน้าไปยังกล้องแววตาที่มองออกมาคืออะไรบางอย่างที่ลึก และลึกลับเกินกว่าคำบรรยาย ถ้าคุณอยากฉันสามารถต่อเรื่องนี้ให้ยาวกว่าเดิมอีกทำให้เหตุการณ์ลึกลับเริ่มมีเบาะแส และความเชื่อมโยงกับอดีตของวัดทำให้เรื่องพัฒนาเป็นความลึกลับสุดขีดที่คนทั้งหมู่บ้านต้องสืบต่อ คุณอยากให้ฉันทำต่อแบบนั้นไหม ค่ำคืนนั้นที่วัดสะพานพังไม่ได้สงบลงเหมือนปกติแม้เงาลึกลับจะหายไปหลังจากแสงสว่างสาดจ้า แต่บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดปกติผู้เฒ่าผู้แก่บางคนที่เคยอยู่ที่นี่มานานถึงกับส่ายหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ตั้งแต่เกิดมาวัดนี้ ไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้ ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกนำมาเปิดให้ดูซ้ำหลายครั้งทุกครั้งที่เล่นภาพซ้ำเงานั้นเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้งแววตาในเงาดูเหมือนกำลังสื่อสารบางสิ่งกับผู้ชมร่างนั้นหมุนวนรอบองค์เจ้าแม่กวนอิมเหมือนพยายามบอกบางสิ่ง และบางครั้งก็เหมือนกับว่ามันกำลังชี้ไปยังจุดใดจุดหนึ่งในวัด พระรูปหนึ่งตัดสินใจเดินเข้าไปตรวจสอบรอบๆบริเวณศาลา และเจดีย์ขณะที่ท่านเดินผ่านซุ้มประตูเก่าแก่แสงไฟจากโคมส่องไปยังลวดลายโบราณบนผนัง และทันใดนั้น ท่านเห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนสัญลักษณ์เหล่านั้นถูกแกะสลักอย่างประณีตแต่มีร่องรอยบางอย่างเหมือนถูกเปิดเผยโดยแสงจากเงาลึกลับเมื่อคืน เด็กๆที่ร่วมขบวนแห่ต่างก็พูดถึงความฝันประหลาดเมื่อคืนพวกเขาเห็นภาพเจ้าแม่กวนอิมในชุดขาวมุกเหมือนกับเงาที่ปรากฏในกล้องแต่ครั้งนี้เจ้าแม่กวนอิมปรากฏพร้อมกับประตูโบราณที่เปิดออกสู่ความมืดลึกลับและมีเสียงกระซิบที่เหมือนชี้ทางให้เดินไปยังบางสิ่ง ชาวบ้านเริ่มมารวมตัวกันที่วัดแต่เช้าแต่ละคนต่างพกกล้องโทรศัพท์ หรือสมุดจดบันทึกเพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขารู้สึกเหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ลึกลับแต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่วัดกำลังเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มานานหลายร้อยปี พระผู้ใหญ่เริ่มสังเกตเห็นว่าบริเวณรอบเจดีย์มีเศษซากเก่าของวัตถุ ที่เคยใช้ในพิธีกรรมโบราณถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินหลายชั้น เมื่อขุดขึ้นมาดูสิ่งเหล่านั้นประกอบด้วยเหรียญเก่ากระดาษจารึก และเครื่องใช้ทองสำริดบางอย่างแต่ที่ทำให้ทุกคนตะลึงคือกระดาษบางแผ่นมีสัญลักษณ์เดียวกับที่ปรากฏในฝันของเด็กๆ และในภาพจากกล้องวงจรปิด ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มเล่าต่อถึงตำนานของวัดสะพานพังที่ไม่มีใครเคยพูดถึง ว่ามีเรื่องเล่าถึงเจ้าแม่กวนอิมผู้คอยปกป้องวัดจากภัยอันตราย และผู้ที่ไม่หวังดี แต่ละชั่วอายุคนมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยเห็นเงาของเจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวตรงๆ และมันจะปรากฏเพียงเมื่อวัดกำลังต้องการบอกบางสิ่งสำคัญ ชาวบ้านบางคนเริ่มตั้งสมมติฐานในว่าขบวนแห่เมื่อคืนอาจเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรืออาจเป็นการเปิดเผยสมบัติ หรือความลับโบราณของวัดทุกคนต่างเริ่มวางแผนจะติดตามร่องรอยของสัญลักษณ์และสิ่งประหลาดที่กล้องจับได้ แต่ความลึกลับยังไม่จบในคืนต่อมากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งใหม่ ก็จับภาพได้อีกครั้งคราวนี้เงาลึกลับปรากฏขึ้นในลักษณะต่างออกไป มันไม่เพียงลอยแต่กลับมีร่างบางส่วนของสิ่งมีชีวิตอีกหลายเงาเข้ามาอยู่รอบตัวเหมือนว่าขบวนแห่และผู้คนทั้งหมดกำลังถูกสังเกต และมีสิ่งบางอย่างพยายามส่งสัญญาณถึงพวกเขาโดยตรง ถ้าคุณอยากฉันสามารถต่อเรื่องนี้ให้ยาวเป็นตอนเต็มๆแบ่งเป็นเบาะแสลึกลับการค้นพบโบราณวัตถุ และปริศนาที่เชื่อมโยงกับอดีตของวัดทำให้มันกลายเป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติสุดเข้มข้น ซึ่งสามารถยาวได้เป็นหลายตอน คุณอยากให้ฉันต่อแบบนั้นไหม คืนต่อมาบรรยากาศรอบวัดสะพานพังเริ่มหนาวเย็นผิดปกติลมพัดแรงจนธูปและโคมแทบไม่อยู่กับที่เสียงนกร้องยามค่ำคืนเงียบสงัด และทุกสายตาของชาวบ้านจับจ้องไปที่กล้องวงจรปิดที่เพิ่งติดตั้งใหม่ภาพจากกล้องเผยให้เห็นเงาลึกลับอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้ลอยเดี่ยวอีกต่อไป มีร่างหลายเงาเข้ามาปรากฏรอบองค์เจ้าแม่กวนอิมร่างเหล่านั้นบางเบาเหมือนควันบางครั้งก็ชัดเหมือนคนจริงแต่สิ่งที่ทุกคนสังเกตเห็นคือ พวกมันไม่ได้เคลื่อนไหวแบบธรรมชาติแต่เหมือนเต้นรำตามจังหวะบางอย่าง ราวกับมีแรงดึงบางอย่างควบคุมให้พวกมันเคลื่อนที่ไปมา พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินเข้าไปตรวจสอบบริเวณเจดีย์อย่างระมัดระวัง ท่านสังเกตเห็นเงาสะท้อนบนกำแพงเก่าลวดลายเหล่านั้นเหมือนกำลังบอกเส้นทางบางส่วนของลวดลายปรากฏชัดเจนเหมือนเป็นแผนที่แต่บางส่วนกลับเลือนรางเหมือนถูกเวลาและฝุ่นกลบไว้ เด็กๆ บางคนเริ่มร้องไห้แต่ก็มีอีกหลายคนที่รู้สึกเหมือนถูกดึงดูด พวกเขาบอกว่าฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิม และเงาลึกลับพาพวกเขาไปยังห้องลับใต้พื้นวัด ซึ่งไม่เคยมีใครเปิดมาก่อนประตูห้องนั้นถูกซ่อนอยู่ใต้แท่นบูชาขนาดเล็ก และสัญลักษณ์ที่ปรากฏในฝันตรงกับสัญลักษณ์บนกระดาษโบราณที่พระขุดขึ้นมาเมื่อคืน ชาวบ้านเริ่มช่วยกันขุดอย่างระมัดระวังพอเปิดประตูออก ก็พบบันไดหินมืดทอดยาวลงไปใต้ดินเสียงน้ำหยดดัง เป็นจังหวะก้องอยู่รอบๆความมืดแทบกลืนทุกอย่างแต่บางครั้งก็มีแสงสีขาวอ่อนๆแวบขึ้นมาจากรอยร้าวในผนังหินเสียงกระซิบลึกลับเริ่มดังอีกครั้งแต่คราวนี้มีหลายเสียงพร้อมกันทำให้หัวใจทุกคนเต้นแรงขึ้นหลายเท่า เมื่อชาวบ้านลงไปลึกเข้าไปในบันไดพวกเขาเจอห้องโบราณที่เต็มไปด้วยโบราณวัตถุ เครื่องใช้ทองสำริดและกระดาษจารึกเก่าแก่ภาพบนกำแพงเล่าเรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิมผู้คอยปกป้องวัดจากภัยอันตรายมายาวนานหลายร้อยปี แต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ มีร่องรอยของเงาลึกลับที่ปรากฏในภาพกล้องทุกครั้งปรากฏอยู่รอบองค์เจ้าแม่กวนอิมราวกับมันเป็นเงาที่เฝ้าวัดนี้มาตลอด พระผู้ใหญ่ยกมือขึ้นสวดมนต์และใช้เทียนส่องไปรอบห้องรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์มันอบอุ่น แต่ก็กดดันในเวลาเดียวกันผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเริ่มเล่าต่อว่าตามตำนานเจ้าแม่กวนอิมจะปรากฏตัวในรูปเงาเพื่อคุ้มครองวัดในช่วงเวลาที่วัดหรือชุมชนกำลังเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญหรือภัยใกล้ตัว และผู้ที่เห็นเงาเหล่านั้นจะได้รับสัญญาณ เพื่อทำสิ่งที่สำคัญบางอย่างต่อวัด ขณะที่ทุกคนกำลังสำรวจห้องโบราณกล้องวงจรปิดจับภาพเงาลึกลับอีกครั้งคราวนี้ มันไม่ได้เพียงลอยรอบองค์เจ้าแม่ แต่ปรากฏร่างชัดเจนขึ้นราวกับกำลังสื่อสาร โดยตรงกับผู้คนทุกสายตาจ้องไปยังแววตาของเงา และในชั่วขณะหนึ่งทุกคนก็เห็นประกายแสงออกมาจากมือของเงาชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้องที่มีหีบไม้เก่าปิดสนิท และมีสัญลักษณ์ประทับอยู่เหมือนเป็นกุญแจ เด็กคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้หีบไม้เสียงกระซิบลึกลับดังก้องในหูเขา เปิดมันความลับจะถูกเปิดเผย มือของเขาสั่นแต่ก็มีแรงดึงบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเอื้อมมือไปหยิบหีบ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องให้ยาวขึ้นอีกหลายตอนแนะนำให้เจาะลึกไปที่การเปิดหีบลึกลับเงาที่ปรากฏเป็นตัวนำทางการค้นพบสมบัติ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปริศนาลึกลับที่เชื่อมโยงกับชุมชน และวัดสะพานพังในอดีตทำให้เรื่องราวเข้มข้นและน่าติดตามแบบสุดขีด คุณอยากให้ฉันต่อแบบนั้นไหม เด็กคนนั้นเอื้อมมือไปแตะที่หีบไม้เก่ามือของเขาสั่นจนแทบไม่สามารถจับมันได้แต่ทันใดนั้น แรงบางอย่างเหมือนพลังลึกลับจากเงาสีขาวอ่อน ดึงมือเขาให้มั่นคงเสียงกระซิบรอบๆห้องดังขึ้นพร้อมกัน เปิดมันความลับจะถูกเปิดเผย เขาค่อยๆยกฝาหีบขึ้นเศษฝุ่นและกลิ่นไอโบราณพุ่งออกมาพร้อมแสงสว่างอ่อนๆจากด้านในทุกคนก้มลงมองด้วยความระทึกใจ ภายในหีบไม้พบวัตถุหลายชิ้นวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบมีเครื่องประดับทองคำเก่าแก่จารึกโบราณบนแผ่นทองแดง และผ้าไหมลายประหลาดที่เหมือนถูกถักด้วยแสงบางอย่างทุกชิ้นสะท้อนแสงไฟจากเทียน และโคมทำให้ห้องใต้ดินมืดมิดเต็มไปด้วย ประกายระยิบระยับ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึงที่สุด คือหนังสือเล่มหนึ่งหนาปานกลางปกหนังสีน้ำตาลเก่ามีสัญลักษณ์เดียวกับที่เคยปรากฏในฝันเด็ก และบนผนังห้องวางอยู่ตรงกลางหีบเหมือนรอคอยใครสักคนเปิดอ่านเด็กคนนั้น เอื้อมมือไปจับหนังสือแววตาของเงาสีขาวอ่อนปรากฏชัดบนกล้องเหมือนกำลังมองเขา และให้ความมั่นใจ ทันใดนั้นเสียงลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้งผ้าม่านฝุ่นโบราณปลิวไปทั่วห้องเงาลึกลับเริ่มหมุนวนรอบหีบไม้ และหนังสือราวกับสร้างวงเวทลึกลับเพื่อปกป้อง และชี้นำทุกคนในห้องรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นเต้นผสมปนกันจนแทบจะระบุความรู้สึกไม่ได้ พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งยกมือสวดมนต์เสียงดังชี้ไปที่หนังสือ และพูดว่านี่คือสมบัติแห่งเจ้าแม่กวนอิม และความลับของวัดสะพานพัง มือเด็กยังคงวางอยู่บนหนังสือแสงสีขาวจากเงาเริ่มรวมตัวเป็นลำแสงส่องลงไปยังหนังสือ โดยตรงทำให้หน้ากระดาษเปิดออกเองอย่างช้าๆ เมื่อเปิดหนังสือทุกคนเห็นตัวอักษรโบราณลายมือวิจิตรแต่ที่น่าประหลาดคือตัวอักษรเหล่านั้นไม่ได้เรียงตามลำดับปกติมันเหมือน มีชีวิตเคลื่อนไหวบนหน้ากระดาษเสียงกระซิบในห้องเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มีหลายเสียงซ้อนกันเป็นท่วงทำนองบางอย่าง จงเรียนรู้จงปกป้องจงเชื่อมโยง เด็กบางคนที่เข้ามาใกล้เริ่มเห็นภาพลอยขึ้นเหนือหนังสือภาพนั้นเล่าถึงอดีตของวัดสะพานพังเจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวเป็นแสงสีขาวนำทางผู้เฒ่า และชาวบ้านในยุคก่อนๆเพื่อปกป้องสมบัติ และความลับสำคัญภาพเล่าต่อว่าวัดนี้ ไม่ใช่เพียงสถานที่บูชาแต่เป็นศูนย์กลางพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกของมนุษย์และโลกของวิญญาณ เสียงหัวใจของทุกคนในห้องดังขึ้นพร้อมกัน และทันใดนั้นเงาลึกลับเริ่ม รวมตัว เป็นร่างผู้หญิงสูงโปร่งใส่ชุดขาวมุกสะท้อนแสงจากหนังสือร่างนั้นยื่นมือไปแตะบนหนังสือเสียงกระซิบสุดท้ายก้องชัดเจน จงใช้สิ่งนี้ปกป้อง และเผยแพร่ความจริง ทุกสายตาจับจ้องไปยังเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นก้มลงมองหนังสือแล้วรู้สึกถึงความรับผิดชอบบางอย่างเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ปรากฏเมื่อคืนและทุกอย่างในหีบไม้ ไม่ใช่เพียงสมบัติธรรมดาแต่เป็นภารกิจลึกลับที่ชาวบ้านต้องร่วมมือกันปกป้อง และสิ่งที่กำลังรออยู่อาจเปลี่ยนอนาคตของวัดสะพานพัง และชุมชนรอบๆไปตลอดกาล แสงสีขาวจากเงาเริ่มจางลงแต่ความอบอุ่น และความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ยังคงหลงเหลืออยู่ทุกคนรู้สึกได้ ว่าเรื่องราวของเงาเจ้าแม่กวนอิม และสมบัติโบราณยังไม่จบเพียงแต่เป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาจะจินตนาการ คุณอยากให้ฉันต่อไปให้เรื่องลึกลงไปอีก เช่นเปิดเผยความลับในหนังสือโบราณสมบัติที่ซ่อนอยู่หรือเงาลึกลับที่เริ่มสื่อสารโดยตรงกับชาวบ้านใหม่ เด็กคนนั้นก้มลงมองหน้ากระดาษในหนังสือโบราณอีกครั้งเสียงกระซิบลึกลับยังคงดังก้องรอบๆห้องเหมือนคอยผลักดัน เขาให้เข้าใจสิ่งที่กำลังเห็นเขาเริ่มอ่านตัวอักษรโบราณทีละบรรทัด แต่สิ่งที่ปรากฏไม่ได้เป็นเพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นภาพและสัญลักษณ์ที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตหน้ากระดาษแต่ละหน้าเผยเรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิมที่ปกป้องวัดสะพานพังใน หลายยุคสมัย และการปรากฏตัวของเงาสีขาวในแต่ละครั้งนั้นก็มีเหตุผลชัดเจน ภาพแรกแสดงให้เห็นยุคสมัยหนึ่งที่วัดกำลังถูกคุกคามจากโจรผู้ร้ายชั่วร้ายเงาขาวปรากฏเหนือศาลาคอยชี้ทางให้ผู้เฒ่า และชาวบ้านหลบภัย และยังส่องแสงไปยังสถานที่ซ่อนสมบัติโบราณภาพถัดมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายร้อยปีต่อมาคราวนี้เงาขาวปรากฏ พร้อมกับสัญลักษณ์ลึกลับบนผนังวัด ซึ่งตรงกับสัญลักษณ์ที่เด็กๆเห็นในฝันเมื่อคืน เด็กคนนั้นสังเกตเห็นว่าบางหน้าในหนังสือมีรหัสตัวเลข และรูปทรงเรขาคณิตผสมกับตัวอักษรโบราณเขารู้สึกว่า นี่ไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ หรือเรื่องเล่าแต่เป็นคำสั่งหรือคู่มือที่เจ้าแม่กวนอิมมอบให้ผู้ที่ถูกเลือกเพื่อค้นหาสมบัติ และปกป้องพลังศักดิ์สิทธิ์ของวัด ทันใดนั้นแสงสีขาวจากเงาลึกลับกลับปรากฏอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่เพียงลอยเหนือพื้นมันเริ่มหมุนวนเป็นวงกลมรอบหีบไม้ และหนังสือแสงนั้นส่องไปยังสัญลักษณ์บนผนังห้องรอบๆพลังลึกลับทำให้ห้องใต้ดินทั้งห้องสว่างขึ้นราวกับกลางวันทุกคนในห้องรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่เหมือนพลังศักดิ์สิทธิ์กำลังเรียกพวกเขาให้เดินตามร่องรอย พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเอื้อมมือไปสัมผัสสัญลักษณ์บนกำแพงทันทีเสียงกระซิบกลับดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ทำตามค้นหาปกป้อง พอพระยกมือขึ้นแตะผนังหินบางส่วนก็เริ่มเลื่อนออกอย่างช้าๆเปิดทางไปสู่ห้องลับอีกชั้นหนึ่งชาวบ้านทุกคนต่างตื่นเต้น และหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เพราะไม่เคยมีใครเห็นทางลับนี้มาก่อน บันไดหินทอดยาวลงไปอีกชั้นคราวนี้มืดกว่าครั้งก่อนแสงจากเทียนส่องไม่ทั่วนักเรียนวัด และเด็กบางคนใช้มือสัมผัสผนังหิน และสัญลักษณ์บนมันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่คอยนำทางทุกขั้นบันไดเหมือนมีแรงดึงให้ก้าวต่อไปอย่างระมัดระวัง แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น เมื่อพวกเขาลงมาถึงชั้นล่างพวกเขาพบห้องใหญ่ที่เต็มไปด้วยสมบัติโบราณเครื่องใช้ทองสำริดและแผ่นทองจารึก แต่ที่ทำให้ทุกคนตะลึงที่สุดคือแท่นหินกลางห้องมีสัญลักษณ์เจ้าแม่กวนอิมแกะสลัก และบนแท่นวางกล่องแกะสลักลึกลับอีกใบหนึ่งกล่องนี้ มีความเก่ามากแต่แสงสีขาวจากเงาลึกลับส่องลงไปที่กล่องเหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง เด็กคนนั้นเอื้อมมือไปยังกล่องทันทีเสียงกระซิบกลับดังขึ้นรอบห้อง นี่คือหัวใจของวัดสิ่งที่แท้จริง จงเปิดด้วยความศรัทธา ชาวบ้านและพระผู้ใหญ่ต่างก้มลงมองด้วยความเคารพมือเด็กสั่น แต่แรงดึงบางอย่างทำให้เขาก้าวต่อไปทุกคนรับรู้ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเปิดกล่องนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวัดสะพานพังและชุมชนทั้งหมด ถ้าคุณอยากฉันสามารถต่อจากจุดนี้ให้ยาวขึ้นมากๆเปิดกล่องลึกลับเผยสมบัติศักดิ์สิทธิ์และความลับของเจ้าแม่กวนอิมพร้อมปริศนาที่ต่อยอดไปยังความลึกลับเหนือธรรมชาติสุดเข้มข้นและเรื่องราวสามารถยาวเป็นหลายตอนเลย คุณอยากให้ฉันต่อแบบนั้นไหม เด็กคนนั้นเอื้อมมือไปเปิดกล่องแกะสลักลึกลับเสียงกระซิบในห้องเงียบลงทันทีแสงสีขาวจากเงาลึกลับสว่างขึ้นจนเต็มห้องทุกคนต่างก้มลงมองด้วยใจเต้นแรงภายในกล่องมีคัมภีร์โบราณ เครื่องประดับทองคำเก่าแก่ และวัตถุศักดิ์เล็กๆที่เปล่งประกายเหมือนมีชีวิตแสงนั้นสะท้อนลงบนหน้าคนทุกคนทำให้พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบอย่างลึกลับคัมภีร์โบราณเล่าเรื่องราวของวัดสะพานพังและเจ้าแม่กวนอิมที่ปกป้องชุมชนมาหลายร้อยปีแต่ที่น่าทึ่งคือมีคำทำนายลึกลับระบุว่าขณะนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่ผู้คนที่ได้รับเลือกต้องปกป้องสมบัติและเผยแพร่ความรู้เพื่อสร้างความสมดุลของโลกและจิตใจมนุษย์เงาลึกลับที่ปรากฏมาตลอดคือวิญญาณผู้คุ้มครองวัดและมันเลือกเด็กคนนั้นเป็นผู้สานต่อภารกิจเด็กคนนั้นค่อยๆเปิดคัมภีร์อ่านตัวอักษรทีละบรรทัดแต่ตัวอักษรโบราณค่อยๆเปล่งแสงขึ้นตามสายตาราวกับคัมภีร์กำลังอ่านเขาเช่นกันทุกคำพูดในนั้นสอนให้เขารู้จักความศรัทธาความรับผิดชอบและการปกป้องสิ่งที่มีค่าเกินกว่าทรัพย์สินทางวัตถุพระผู้ใหญ่ยืนอยู่ใกล้ๆเอ่ยเสียงต่ำแต่หนักแน่นว่านี่คือช่วงเวลาที่วัดสะพานพังและชุมชนทั้งหมดต้องเข้าใจพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทองหรือเครื่องประดับแต่คือศรัทธาความสามัคคีและความกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องชาวบ้านทุกคนเริ่มเข้ามาร่วมพิธีด้วยความศรัทธาเด็กและผู้ใหญ่ร่วมกันวางวัตถุศักดิ์ในตำแหน่งที่เหมาะสมกล้องวงจรปิดจับภาพแสงสีขาวอ่อนๆล้อมรอบทุกคนราวกับเจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวด้วยพลังบริสุทธิ์ที่สุดเงาที่เคยลึกลับตอนนี้ส่องสว่างรอบห้องเหมือนยืนยันว่าพวกเขาได้รับการเลือกและได้รับพร ทันใดนั้นเสียงกระซิบสุดท้ายก้องขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ชัดเจนและสงบทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วความลับและพลังของวัดจะอยู่กับผู้ที่ศรัทธาจงนำมันไปต่อยอดเพื่อความดีแสงสีขาวค่อยๆจางลงเงาลึกลับละลายหายไปเหมือนคืนกลับสู่โลกเหนือธรรมชาติชาวบ้านทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งใจแต่ในเวลาเดียวกันใจพวกเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และพลังใหม่เด็กคนนั้นวางคัมภีร์ลงบนแท่นหินกลางห้องทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงสิ่งของเก่าแก่แต่เป็นภารกิจและมรดกทางจิตวิญญาณที่ต้องรักษาไว้พระผู้ใหญ่พูดเสริมจากวันนี้ไปวัดสะพานพังจะเป็นศูนย์รวมพลังศักดิ์สิทธิ์และความรู้ผู้ที่มาที่นี่จะไม่เพียงได้รับพรแต่จะได้รับแรงบันดาลใจให้ทำความดีและปกป้องสิ่งที่มีค่าในช่วงเช้าแสงอาทิตย์สาดผ่านหน้าต่างห้องใต้ดินเผยให้เห็นความสวยงามของวัดที่สงบและเปล่งประกายทุกคนออกมาจากห้องใต้ดินด้วยรอยยิ้มและสายตาที่เปล่งประกายเด็กคนนั้นมองไปยังฟ้าสีส้มของเช้าวันใหม่รู้สึกถึงความรับผิดชอบและความกล้าที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปต่อยอดชาวบ้านเริ่มพูดคุยกันเบาๆพวกเขารู้แล้วว่าวัดสะพานพังไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นศูนย์รวมความรู้และความศรัทธาที่ต้องได้รับการปกป้องและสืบสานต่อไปทุกย่างก้าวในวัดจากนี้จะเต็มไปด้วยความเคารพความรักและความเชื่อมั่นก่อนที่ทุกคนจะกลับบ้านกล้องวงจรปิดครั้งสุดท้ายจับภาพแสงสีขาวเล็กๆลอยขึ้นเหนือเจดีย์เหมือนเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเจ้าแม่กวนอิมยังคงปกป้องวัดและผู้คนที่ศรัทธาอยู่เสมอชุมชนทั้งหมดรู้สึกถึงความสงบความหวังและความลึกลับที่สวยงาม สิ่งที่พวกเขาจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต และนี่คือจุดจบของความลึกลับวัดสะพานพังกลับคืนสู่ความสงบ แต่เรื่องราวของเจ้าแม่กวนอิม และเงาลึกลับจะคงอยู่ในใจของผู้คนตลอดไปรอวันที่ความศรัทธา และความกล้าจะเชื่อมโยงกับผู้คนรุ่นใหม่อีกครั้ง